เลื่อยยนต์กับวงการ entertainment นี่เป็นของคู่กันจริงๆเลยนะครับ ผมก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันว่าทำไม แต่พอลองดูแล้วมันก็ดูเท่จริงๆนั่นแหละครับ ครั้งแรกที่ผมได้ดูตัวละครใช้เลื่อยยนต์เป็นอาวุธ อ่าผมขอนึกก่อนนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าระหว่าง Leatherface กับ Evil Dead ผมได้ดูใครก่อนกัน แต่น่าจะเป็น Ash จาก Evil Dead ภาคที่สองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด วงการหนังสมัยนั้นเนี่ย เอฟเฟกต์ความแหวกนี่ผมให้เกินร้อยเลยนะครับ น่าจะเรียกได้ว่าเป็น practical effect ซึ่งเป็นเทคนิคการทำเอฟเฟกต์แบบพิเศษที่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ ซี จี ไอ เลยนะครับ หรือก็คือว่ามันถูกทำด้วยมือล้วนๆ ซึ่งทำยากมากๆ และต้องใช้ฝีมือระดับเทพจริงๆ ถ้าจะให้พูดถึงเจ้าพ่อการทำ practical effect ก็คงไม่พ้นปู่สแตนวินสตัน ที่ปู่แกก็ฝากฝีมือไว้กับหนังใหญ่หลายเรื่อง อย่างเช่น Alien Alien ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ The Thing ในฉากที่เจ้าหมา Dog Thing นะครับ ที่มันกลายร่างแล้วมันน่าสยดสยองมาก แล้วก็หุ่นยนต์อาโน ที แปดร้อย เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในวงการเกมเราล่ะ เรามีตัวละครตัวไหนไหมที่น่าจดจำเหมือนกับวงการภาพยนตร์ วันนี้เราลองมาดูกันครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง
What are they planning? Crap. Chainsaw.
ขอเริ่มกันที่ดอกเตอร์ซาวาดอร์ใน Resident Evil สี่ กันก่อนเลยครับ ผมไม่ต้องบรรยายให้มากเลยนะครับ เพราะว่าผมพูดถึงแกหลายรอบมากๆ ยังไงก็ขาดเข้าไปไม่ได้ดอกเตอร์ซาวาดอร์คนดีคนเดิมของเรานั่นเอง ที่ก็ยังอึดถึกตายยาก และไม่ยอมตกจากใน list อีกนะครับ เอากับพี่แกเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูวิดีโอการต่อสู้กับพี่แกลองดูนะครับ ว่าพี่แกนั้นทำไมถึงยังติดอยู่ใน list เพราะว่าพี่แกนั้นก็ถือว่าเป็นไอคอนของวงการเกม แล้วก็ซีรีส์ Resident Evil กันเลยนะครับ
Seriously? Dude. The hell?
And on my birthday, too! Like I'm not already late enough. Gross! Stupid! Undead douchebags! O M F G!
จูเลียต สตาร์ลิงใน Lollipop Chainsaw กรุณาถอดสมองแล้ววางมันทิ้งไว้ก่อนรับชมตัวละครตัวนี้นะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป จูเลียตสาวน้อยเชียร์ลีดเดอร์ที่น่ารัก วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ สิบแปด ปีของเธอ แต่แล้วก็มีฝูงซอมบี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้บุกโรงเรียน พอทั่วไปจูเลียตก็คงจะวิ่งหนีเพราะความกลัว แต่นั่นคุณคิดผิดแล้วครับเพราะนอกจากเธอจะไม่หนีแล้ว เธอยังเอาเลื่อยยนต์มากวัดแกว่งล้างบางพวกซอมบี้อีก โอ้ แม่เจ้า นี่ยังไม่หมดนะครับ เซอร์ไพรส์ยังมีอีก เธอเดินออกตามหาแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านิก คาไล ซึ่งได้โผล่มากันเธอจากซอมบี้ที่แอบเข้ามาข้างหลังเธอ จนถูกกัด และรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นซอมบี้แน่ๆเลย จึงบอกลา แล้วก็บอกรักกับจูเลียต อืม พล็อตทั่วไปนิกก็คงจะตายห่าไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับเรื่องนี้แน่นอนครับพอนิกรู้สึกตัวอีกทีนึงก็เหลือแค่หัวไปแล้วครับ นั่นแหละครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าจูเลียตนั้นเธอคือ zombie hunter ที่ใช้เวทมนต์ได้ ใช้เวทมนต์ได้นั่นแหละครับ ก็เลยทำการตัดหัวนิกแฟนของเธอ แล้วเอาวิญญาณของนิกนั้นมาไว้ที่คอ หรือว่าหัวนั่นแหละครับ เพื่อให้นิกยังคงความเป็นนิกไว้ จะมีแค่ตัวนั่นแหละครับที่หายไป ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของแม่สาวถือเลื่อยตะลุยซอมบี้กู้โลกจาก Lollipop Chainsaw โอ้ย หัวจะปวด
Love you. Oh, I fucking love you. Oh.
Nick. No. There's something we can try. It's the only chance we have to save you.
Uh, Juliet? What the fuck?
I love you too, baby!
สารภาพก่อนเลยนะครับว่าผมอ่ะไม่เคยเล่นเกมนี้เลย เพราะฉะนั้นหากผมบรรยายอะไรไปผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นตัวละครตัวนี้ก็รู้สึกเตะตาผมอยู่เหมือนกัน แจ็คเคแมน ผู้ที่มีมือขวาเป็นจักรกลเทียม และติดเลื่อยประดับไว้ เท่ไม่หยอกเลยล่ะครับ ตัวตนของแจ็คตอนต้นเกมที่เราได้รู้จักเขานั้นค่อนข้างที่จะเป็นปริศนาครับ เราไม่รู้ว่าเขานั้นมาจากไหน ไม่ทราบว่าเขาคือใครแต่ที่แน่ๆคือแจ็คนั้นก็เป็นคนดีนะครับ แต่ว่าจะออกแนวเป็น anti-hero มากกว่า ก็คือฆ่าคนเลว ไม่ใช่แค่อัดให้สลบเหมือนกับพวกฮีโร่ทั่วไป เมื่อเข้าสู่เกมนะครับ แจ็คจะได้รับการสนับสนุนจาก Agent สิบสาม เพื่อให้เข้าแข่งขัน โดยผู้จัดงานเกมประลองครั้งนี้ก็คือโนอาซึ่งก็รู้ดีว่าแรงจูงใจของแจ็คนั้น มีมากกว่าการแค่เอาชนะเกมแน่ๆครับ เพราะเขารู้ว่าแจ็คอะทำงานร่วมกับใครบางคนที่มาจากภายนอก โนอามารู้ว่าแจ็คนั้นคืออดีตนาวิกโยธิน เจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็สายลับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแจ็คตั้งใจจะทำภารกิจอะไรบางอย่าง ซึ่งโนอาสันนิษฐานว่าแจ็คน่าจะออกมาตามหาลูกสาวของนายกเทศมนตรี ซึ่งยังคงอยู่ในเมืองนั่นแหละครับ ส่วนสาเหตุที่เมืองนี้มันบ้าคลั่งเพราะอะไร เพราะว่ามันก็มีไอ้บ้าบางคนนะครับ ปล่อยไวรัสในเมือง ซึ่งการจะได้วัคซีนนั้นก็คือการที่ผู้คนต้องฆ่ากันเอง ถึงจะได้วัคซีนในการแก้นะครับ วิถีชีวิตในเมืองจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ จึงเกิดเป็นการแข่งขันที่มีชื่อว่า Death Watch ซึ่งผู้ชนะจะได้ทุกอย่าง ผู้แพ้ก็จะสูญเสียทุกอย่างเช่นกัน เรื่องราวในเมืองก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเกมนี้นะครับ จะลงให้กับเครื่อง Wii เกมอาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ ชักกรีนใน Dead Rising สอง ครั้งแรกที่ผมได้เล่น Dead Rising นั้นก็ทำให้ผมเพลิดเพลินจำเริญใจมากเลยละครับ เพราะว่าด้วยธีมเรื่องบวกกับความกาวของตัวละครก็ทำให้ผมติดพันไม่ใช่น้อยเลยละครับ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งที่ว่ากลุ่มตัวเอกนั้นติดอยู่ท่ามกลางฝูงดงซอมบี้ที่ล้อมเอาไว้ แล้วทุกคนก็ลี้ภัยหลบซอมบี้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้า ใช่แล้วครับ หนังซอมบี้ขึ้นหิ้งอย่าง Dawn of the Dead ของปู่จอร์จเอโรเมโร ที่เกม Dead Rising นั้นหยิบเอาไปแซวได้อย่างสร้างสรรค์ เพราะว่าแฟรงค์พระเอกภาคแรกนะครับ มีวิธีการฆ่าซอมบี้ได้หลากหลายมาก ตั้งแต่วิธี basic จนไปถึงตลกโปกฮา จนกลายเป็นกิมมิคของเกมในซีรีส์นี้ไปแล้วล่ะครับ แล้วในอย่างภาคที่สองนั้น ก็เปิดตัวมาด้วยการขับรถ มอเตอร์ไซค์ติดเลื่อยยนต์ไฟฟ้า ชนซอมบี้แข่งกันแล้วครับ แม่เปิดตัวมาก็สนุกกันเลยทีเดียว ชักกรีนหรือพระเอกประจำภาคสองเหล่านั้นต้องคอยหาซอมเบล็กหรือยาต้านไวรัสซอมบี้ให้กับลูกสาวทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงยอมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันมา เนื้อเรื่องของ Dead Rising สอง จะเกิดขึ้นหลังจากเกมภาคแรก ห้า ปีครับ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่โลกของเรานั้นค่อนข้างที่จะปรับตัวและรู้วิธี ที่จะควบคุมการระบาดของเหล่าซอมบี้ได้บ้างแล้ว โดยที่คนที่ถูกซอมบี้กัดก็สามารถหาซื้อยาซอมเบล็กเอาไว้เพื่อระงับอาการได้ เหมือนที่ชักพระเอกของเราทำเพื่อลูกสาว แต่ในระหว่างนั้นนะครับ ซอมบี้ที่เกมโชว์รายการที่ชักแข่งก็ได้หลุดออกมาสู่ตัวเมือง ซึ่งทำให้ชักนั้นก็ถูกใส่ร้ายจนกลายเป็นแพะของเหตุการณ์นี้ ชักจึงก็ต้องหลบหนีจากทั้งซอมบี้และผู้คนเพื่อที่จะหาซอมเบกมาให้ลูกสาว พร้อมกับพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไปด้วย โอ้ แค่ฟังดูก็เหนื่อยแล้วนะครับ หนีซอมบี้ไม่พอยังต้องมาระแวงเรื่องเวลาในการหาวัคซีนให้กับลูกสาว ก็คล้ายๆกับภาคแรกครับ เกมมันเล่นกับเวลา แต่ว่าผมแนะนำให้เพื่อนๆลองเล่นกันดูเลยครับ สนุกมาก ยิ่งภาคสองเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้ว ไปต่อกันที่ลุงมาคัสฟินิกจาก Gears of War Series กันดีกว่าครับ ที่ลุงแกก็ถือ Lancer Assault Rifle ตะลุยกับไอ้พวกโลคัสมาก็ สิบหก ปีเต็มแล้ว รอภาคหกลุงอยู่นะครับ อืม เป็นอาวุธที่ถือว่าเป็น iconic ของวงการเกมเลยก็ว่าได้ครับ ปกติเราจะเห็นแต่ปืนที่ติดมีดอยู่ปลายปืน แต่นั่นมันธรรมดาไปครับ เพราะว่าแค่นั้นน่ะ เอาพวกโลคัสไม่ลงแน่ๆ มันเนี่ยต้องเจอกับปืนที่ติดเลื่อยอ้อที่ก็แรงกว่ากระสุนปืนที่ตัวมันเองอาศัยอยู่อีก นั่นแหละครับ เหมือนกับว่าปืนน่ะเป็นแค่ของประดับ แต่อาวุธหลักคือเลื่อยนะครับ <laughs> ส่วนที่มาของเลื่อยติดปืนนั้นก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะทางกองทัพก็ใช้มีดติดปลายปืนนี่แหละครับ จนกระทั่งลุงมาคัสเราเนี่ยไปเห็นเพื่อนทหารกำลังเลื่อยโดรนของศัตรูอยู่ จึงเห็นแล้วว่าเฮ้ย นี่แหละ จึงเกิดปิ๊งไอเดีย หอบเอาไอเดียเนี้ยไปบอกกับพ่อของตัวเอง ซึ่งก็คือศาสตราจารย์อดัมโจนาธานฟินิกซ์ผู้เป็นอัจฉริยะประดิษฐ์ให้จนในที่สุดมันก็แพร่หลายไปในกองทัพครับ นั่นแหละครับที่มาของอาวุธสุดเทพจาก Gears of War Series ของเรานั่นเอง
Up there!
เอาละครับ ผมขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปในอดีตนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะยังจำกันได้ไหม เพราะขนาดผมเองก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันเก่ามากจนกระทั่งผมมาทำหัวข้อนี้แหละครับ อย่าง Biggie Man จาก Splatterhouse ภาคที่สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งเขาก็โผล่มาเป็น boss fight กับเราจนผมก็ตายไปหลายรอบ เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กเล่นเกมไม่เน้นใช้สมองนะครับ เน้นเตะล่างกับกระโดดเตะไปก่อนเลย บิกกี้แมนจะมีรูปร่างคล้ายกับเจสันจากศุกร์สิบสามฝันหวานเลยแหละครับ เอ อืม ไม่สิ ตัวเราต่างหากล่ะที่คล้ายกับเจสันมากกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะครับ โดยที่บิกกี้แมนนั้นจะคลุมหัวด้วยกระสอบ เออ เจสันจริงๆนั่นแหละวะ และมือทั้งสองข้างของเขาก็จะเป็นเลื่อยยนต์ติดเอาไว้ เขาโจมตีค่อนข้างเร็วนะครับ ขนาดก่อนเจอเขาเรามีลูกซองไว้อัดหน้าเขาแล้วนะครับ ผมยังแทบไม่รอดเลย พอใน Splatterhouse ปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นการ reboot หรือรีเมคนี่แหละครับ บอสอย่าง Biggie Man ก็กลับมาด้วย พร้อมด้วยความแหวะมากกว่าเดิม เพราะว่าเป็นภาพ เอช ดี แล้ว และโหดสัตว์มากกว่าเดิมเลยล่ะครับ เพราะเราต้องสู้กับเขาถึง สี่ เฟส ที่แกจะอึดไปไหนเนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับ เสน่ห์ของเกมนี้ Splatterhouse ขอปิดท้ายเพื่อนๆด้วย The Marine Doom Series หรือ Doom Guy ที่เพื่อนๆนั้นรู้จักกันดีที่เป็น iconic หรือเป็นไอคอนของวงการเกมกันดีกว่าครับ ที่คงไม่มีใครไม่รู้จักพี่แกอีกแล้ว และเลื่อยยนต์ของพี่แกนั้นก็เป็นกิมมิคของเกมนะครับโผล่ไปทุกภาคจริงๆ เหมือนกับอ่า บี เอฟ จี ครับ Big Fucking Gun ในเกมนะครับ ที่เป็นกิมมิคของเกมจริงๆ เลื่อยยนต์ใน Doom นั้นนับว่าเป็นอาวุธที่อเนกประสงค์สุดๆครับ และคาดหวังได้มากเลยทีเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆลองรับชมดูนะครับ แอดหมวยจะใส่ซอส การเล่นด้วย gameplay ของซอ หรือเลื่อยยนต์ใน Doom Guy นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เจ็ด ตัวละครที่ใช้เลื่อยยนต์จนเป็นเอกลักษณ์ที่เราจดจำได้ดี แต่ก่อนจากกันไปนะครับ ผมอยากจะขอบอกว่าตอนนี้ช่องของเรายังมียอด sub ไม่ถึง ห้าร้อย sub YouTube จึงยังไม่ปลดล็อกชุมชนช่องให้ เพราะฉะนั้นทางเราก็หวังว่าช่องของเราจะเติบโตมากกว่านี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้อัปเดตและพูดคุยกับเพื่อนๆได้มากขึ้น พวกเรา Lucky Republic ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังชื่นชอบและติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะครับอ้อแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำติชมที่มีให้นะครับ พวกเราจะพยายามพัฒนาช่องของพวกเราให้ดีขึ้น ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจที่มีให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องของอะไร ทำไมเพื่อนๆไม่ลองกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ล่ะครับ พบกันใหม่เมื่อกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวิดีโอนี้ Lucky Republic ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ